สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พามาขุดเห็ดโคนเล็กครับนี่ครับแปลงแรกของฤดูครับไปครับพาไปดูครับนี่ครับจะให้อาจารย์หลังลุยนะครับนี่ครับเบ้าแรกครับอันนี้กำลังอ้าปากกาครับข้างบนมีแต่ตุ่มๆไล่ขึ้นไปครับ
ฝนมา
ฝนก็เริ่มตกนะครับขึ้นในป่ายางครับ
ดอกเล็กจริง
การไม่ค่อยลึกครับเบาแรกครับเบาที่สองกำลังอ้าปากกาครับ
เบาตื้นไม่กล้าแคะลึกเลย
เบ้าตื้นครับก้านสั้นครับแต่มันอ้วนครับก้านครับ
เหมือนกัน
นะครับอยู่บ้านครับกำลังผัดเลยครับนี่ครับขึ้นไล่ไปครับไล่ตามคันนี่ขึ้นไปเลยครับคันมันก็เสียบครับข้างหน้าแล้วดึงออกนี้
ดอกบานเริ่มอาปากกาเริ่มจะบาน
อันนี้อาปากกาครับไปครับเบาต่อไปครับ
มันสวย
ออกดิ
แทบไม่เห็นดอกเห็ดเลย
กำลังโผล่ดินครับเบาครับนี่เบาครับแค่ง่ายครับเห็ดโคนเล็กไม่เหมือนเห็ดโคนใหญ่ครับเห็ดโคนใหญ่แค่ยากครับ
เบ้าตื้นเกิน
ครับเบาต่อไปครับ นี่ครับขึ้นที่ปลายยางครับ ใช้ปลายยาง นี่ครับอันนี้เบ้าใหญ่ครับ ดูหัวครับดูหัวเห็ดครับ ยิบ
โดน โดนทากกิน
ยิบนะครับสองเบ้าครับ นี่เบ้าครับ
ตื้นมาก
ดูดอกครับกำลังกินเลยครับ ผัดอร่อยผัดนี้หวานมากครับ อันนี้โดนไอ้ ทากกินครับ
เบ้าต่อไป มันเห็นแทบเห็นแต่หัว
นี่อันนี้ก็เบ้าต่อไปครับ นี่ครับกำลังโผล่ครับ เห็ดโคนเล็กมันไม่ค่อยลึกครับมันตื้นครับดูครับ
ความตื้น
ดูครับ
พอๆกับหัวนิ้วโป้งเลย
เสียบ เสียบแค่หน่อยเดียวก็ถึงมัน เนี่ยดูครับ
เบ้านึงได้แค่นี้เอง
ครับเบ้าต่อไปครับ
มาเบ้าสุดท้าย
นี่เบ้าสุดท้ายครับ ดูดอกครับโอ้โหกำลังโผล่ครับสวยเลยครับ สุดยอดครับ
หักเหลือแต่ยอด นี่เบ้าสุดท้าย
ดูความตูมครับ
ได้แปดดอก เล็กนิดเดียว แค่เนี้ย
นี่ได้ครับมีแต่ตูมทั้งนั้นเลยครับแต่ก้านมันสั้นครับ ไปครับหมดแล้วครับ เนี่ยขึ้นไล่ขอบชายปลายยางมาครับเนี่ย
เห็ดเริ่มออก
เพิ่งจะเริ่มขึ้นครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ นี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆทุกคน
กลางคืน